แล้ว
ข้างหน้านู้นเกาะลันตาไหมเนาะ
เกายักษ์
ลันตาไง
เกาเอาตักที่
งงไหม
นี่กัน
โอ้ยแค่ลูก
นี่กันนี่กันนี่กันนี่
นี่คันนี้จ้านี่คันนี้ไปมาเรียกแล้ว
มาที่
แล้วมันใหญ่ที่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวช้าๆเลยไปมันก่อนเลย
ใจเย็น
เอาอีกคันครับ
สายเล็กสายเล็ก
ยกแล้วก็ยกแล้วก็ดึง
เออ
ยาวไปเลย
ของลูกบ่าวใครว่า
ปล้นกันแล้วปล่อยให้ใหญ่เล่นปล่อยใหญ่เล่น
ไม่เล่นเลย
ใหญ่นั่งลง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 เอาขาทีบนั่งลงเอาขาทีบ
ใจขาว
ของลูกบ่าวใครว่า
นั่งลง ยกขึ้นยกอย่าเพิ่งหมุนเลยยกขึ้นมาก่อน
ยก ช้าแล้วก็หมุน
เดี๋ยวกดจังหวะลงค่อยหมุน
เอาหมุน
พี่เลี้ยงดีมวยนี่
มวยนี่ถูกคู่ ตื่นจาก
ปล่อย
ปล่อยแล้วไม่ต้องปรับเพลงแล้ว
ได้แล้ว
ขึ้นมา
ลงหมุน
ขึ้นสุดขึ้นสุด
นี่สุดสูง
ตีเข้าตีเข้าตี
ขึ้นมาใส่เองมา
ขึ้นมาใส่เองมาพี่เลี้ยง
ว่าไง
ไปนั้นเลยใหญ่ถูกต้องแล้ว
ใหญ่เล่นไปเลยบางใหญ่
สวย
ถอดนวมออกเอาขึ้นใส่เองเลย
อะไรกินนี่
รักพริกเลยรักพริก
ขาพริกตัวใหญ่เลย ขาพริกมาแล้ว พอพ้นแนวเขตปะการังเทียมก็
โดน
น้องไปแน่วะฮะ ไม่เป็นไรเล่นเลยไม่สนใจเวลาคนอะไรมาปล้นคันนี่ไม่สนใจเจ้าของแล้ว
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
เอามันมั่งเอามันมั่งโอ้ เอาเลยเอาเลยท่านเอาเลยท่าน
จะได้หายเมา
เอาสวิงสวิงใหญ่
สวิงสวิง
ไม่ต้องปรับเบรกกันเลย
อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลย
นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
5 โล แหม อยู่ตรงนี้พอดีเลยเมื่อกี้
โอ้โห
ได้จังหวะเลย
ปลากินเมื่อกี้
ใจเย็น ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วก็หมุน หมุน พอลงปั๊บหมุน เออ ขึ้น หมุน หมุน มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะ ขาวๆ ไว้
โฉม
หอมเลย
โฉมมา
โอเค
ไหม
โอเค
บอกแล้ว
Tama, tama. Ang jo, ang jo, ang jo.
โอ้ ang jo.
เอ้ย
2,000
มานี่ มานี่ มานี่
นี่แหละ โอ้ ใหญ่ ที่ใหญ่ถามเมื่อกี้ ที่ใหญ่ถามว่ามันคือปลาอะไร นี่ใหญ่ได้แล้ว
ได้ 2,000 อ่ะ
ใหญ่ เออ นี่แหละปลาที่ใหญ่บอกที่ถามเมื่อกี้
นี่บางใหญ่ที่บางใหญ่ถ่ายรูปมาเที่ยวแรกนั้น เอา
ปลาด้านหน้าเลย ปลาด้านหน้า
เอาปลดเลย ปลดเลย ตอนนี้จะไปลงทางนู้น
ด้านหน้าเลย ไปด้านหน้าเลย แต่ก่อนฝากไว้ ตอนนี้มาเอาเลยไหม
ไม่มีคิว
ใหญ่ปลดนะ
แฟนน้องเป็นของแฟนน้องชอบทรมานพี่เบา
ใหญ่ ใหญ่ ถ่ายรูป ใหญ่ ถ่ายรูป ใหญ่